สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบเช้าวันนี้ อัลไบรตันซัดชัยจิ้งจอกบุกเชือดนอริชสังเวยริคาโด มาร์คอัลไบรตันเป็นฮีโร่ซัดประตูชัยพาเลสเตอร์ซิตี้เบียดเอาชนะนอริชไปหวุดหวิด2-1 โดยในช่วงท้ายเกมทีมนกขมิ้นเหลืองอ่อนช่วยได้ประตูตามตีเสมอเป็นหนที่ 2 หลังถูก VAR ริบประตูคืน ขณะที่ทัพจิ้งจอกยังต้องสังเวยริคาโดเปเรร่าแบ็คขวาจอมบุกที่มีอาการบาดเจ็บจะถูกเปลี่ยนตัวออกไปตั้งแต่ครึ่งแรก การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันเสาร์ที่ 28 สิงหาคม 2564 ที่สนามแคโรโรดระหว่างนอริชซิตี้พบเลสเตอร์ซิตี้ ดานิเอล ฟาลเก้กุนซือนกขมิ้นแพ้มา 2 นัดรวดหลังรองบ๊วยของตาราง เกมนี้ส่งเบรนวิลเลียมแบ็กซ้ายที่เพิ่งยืมตัวมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประเดิมตัวจริงทันที ส่วนแนวรุกยังคงส่งชุดเดิมโดยท็อดแคนเวล ตีมูปุกกี้และมิรอสราชิก้า ส่วนเลสเตอร์ของเบรนแดน ร็อดเจอร์รั้งที่ 12 ของตาราง เกมนี้แนวรุกส่งมาร์คอัลไบรตันประสานงานร่วมกับเจมส์แมดิสัน ฮาวิบานและเจมี่วาร์ดี้ รายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงของเลสเตอร์ซิตี้มาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูแคปเปอร์ชไมเคิลแบ็คขวาริคาโดเปร่าเซนเตอร์แบ็กดานิเอลอามาตี้จับคู่กับชักราโซยุนชู แบ็กซ้ายรุกโทมัสมิดฟิลด์ตัวกลางยูริติลมันจับคู่กับวินเฟรดเอดิดีโดยมีเจมส์แมดิสันเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกริมเส้นฝั่งขวามาร์คอัลไบรตันฝั่งซ้ายฮาวิบานและมีเจมี่วาร์ดี้เป็นหน้าเป้า ตัวสำรองที่ลงสนามทีโมธีคาซานลงสนามนาทีที่ 8 เคเรชิอิฮานาโชลงสนามนาทีที่ 67 ครึ่งแรกเปิดฉากมาได้เพียง 8 นาทีเท่านั้นเลสเตอร์ขึ้นนำอย่างรวดเร็ว 1-0 เมื่อเบรนดอนวิลเลียมพลาดท่าเสียบอลให้กับริคาโดเปร่าในแดนตัวเองริคาโดลากบอลเข้าเขตโทษเปิดเลี่ยนให้กับเจมี่วาร์ดี้วางเท้าซัดตามน้ำที่กลางประตูส่งบอลตุงตะข่าย อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นริคาโดเปร่าจะมีอาการบาดเจ็บจากจังหวะเปิดบอลจนเล่นต่อไม่ไหวทำให้เลสเตอร์ต้องเสียโควต้าการเป็นตัวคนแรกอย่างรวดเร็วโดยส่งทีโมธีกาซานลงมาเล่นแทนในนาทีที่ 11 นอริชได้โอกาสจบสกอร์ครั้งแรกในนาทีที่ 16 มาร์คแอรอนไหลบอลต่อให้เคนนี่แม็กครีนตั้งเป้ากดด้วยซ้ายหน้ากรอบเขตโทษแต่บอลพุ่งไปตรงตัวแคปเปอร์ชไมเคิลรับเข้าส่องไม่ยาก ท้ายครึ่งแรกนาทีที่ 43 นอริชมาได้จุดโทษเมื่อผู้ตัดสินย้อนดู VAR ด้วยตัวเองจากเหตุการณ์ที่ช็อกราโซยุนชูไปทำฟาวใส่ปีแอร์ริดเมรูก่อนที่จะเป็นตีมูปุกกี้นับหน้าที่สังหารเข้าไปไม่พลาดให้นอริชตามมาตีเสมอเป็น 1-1 และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังได้ไม่ได้ 3 นาทีนอริชได้ลุกขึ้นนำเมื่อมีรอสราชิก้ารักตัวลุกขึ้นมาตะกราบซ้ายแล้วจ่ายมาเข้ากลางให้กับทอสแคนเวลได้ซัดด้วยเท้าขวาหน้ากรอบเขตโทษบอลเหินข้ามคานออกไปนิดเดียว จากนั้นนาทีที่ 63 เลสเตอร์ได้โอกาส2บ้างจากจังหวะยิงไกลของยูริติลมันบอลยังเหินข้ามคาน แม้เลสเตอร์จะครองเกมได้เหนือกว่าชัดเจนแต่ยังหาจังหวะจบสกอร์แบบจะแจ้งแทบไม่ได้โดยนาทีที่ 67 เบรนแดน โรเจอร์แก้เกมด้วยการส่งเคเรชิ เอฮานาโชลงมาแทนที่ฮาวิบาน จนกระทั่งนาทีที่ 77 เลสเตอร์มาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งเป็น2-1 โดยเจมี่วาร์ดี้ไหลบอลให้กับมาร์คอัลไบรตันตั้งป้อมกดด้วยขวาในกรอบเขตโทษบอลไปฉลับเบรนดอนวิลเลียมบอลผู้เสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงามให้เลสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำ2-1 จากนั้นนาทีที่ 80 แคนนี่แม็กลีนขึ้นโหม่งจากลูกเตะมุมส่งบอลตุงตะข่ายแต่ผู้ตัดสินเช็ค VAR ยึดประตูคืนเนื่องจากมองว่าท็อดแคนเวลที่ยืนบังแคปเปอร์ชไมเคิลอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้า เวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้จบเกมเลสเตอร์ซิตี้บุกชนะนอริชซิตี้2-1 เก็บ3แต้มขยับขึ้นไปรั้งอันดับที่8ของตารางพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จส่วนนอริชซิตี้ยังรั้งท้ายตารางเช่นเคย นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งจิ้งจอกสยามของพวกเราบุกไปเอาชนะนอริชซิตี้ได้ถึงถิ่นแคโรโรดเก็บ3แต้มสำคัญขึ้นไปรั้งอันดับที่8ของตารางได้สำเร็จ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบเช้าสวัสดีครับ